สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BNN Brief กับผมธนงขันทองครับ เรื่อง climate change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับกำลังกลายเป็นวาระที่สำคัญของโลกนะครับ ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ หรือว่า COP 26 นะครับที่ทางองค์การสหประชาชาติเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยที่เมืองกลาสโกว์ของประเทศสกอตแลนด์นะครับจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนะครับที่จะมีผู้นำระดับโลกมาร่วมประชุม เพื่อที่จะวางกรอบในเรื่องการไม่ปล่อยมลภาวะ หรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ การประชุมจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางตัวแทนของทางด้าน EU ได้ออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้จีนนะครับเร่งนะครับที่จะลดนะครับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศให้เร็วขึ้นแม้ว่าก่อนหน้านี้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้ประกาศแล้วนะครับว่าจีนจะยกเลิกการขยายการลงทุนในโรงงานที่ใช้ถ่านหินนะครับในการผลิตไฟฟ้านะครับโดยจีนมีเป้าหมายนะครับว่าจะยกเลิกนะครับหรือว่าการที่จะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศในปี 2060 นะครับและการปล่อยก๊าซนะครับคาร์บอนไดออกไซด์จะ peak นะครับจะถึงจุดสุดนะครับในปี 2030 ทางสหภาพยุโรปนะครับต้องการให้จีนเร่งนะครับให้กรอบระยะเวลานี้เร็วขึ้น ในขณะนี้สหภาพยุโรปนะครับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับประมาณ 8% ของทั้งหมดนะครับสหรัฐอเมริกา 16% ส่วนจีน 28% ในเวลานี้ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันเวียน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ